ยี่สิบ ชื่อ clan เท่ๆ พร้อมความหมาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ Bomber Storm พายุระเบิด Midnight Shadow เงาเที่ยงคืน Brain Shooter นักยิงสมอง Black Shark ฉลามดำ Metal Cross ไม้กางเขนเหล็ก Last Storm พายุลูกสุดท้าย Blood Garden สวนเลือด Giant Slayer ผู้ฆ่ายักษ์ Fist of Chaos หมัดแห่งความโกลาหล Killer Hammer ค้อนนักฆ่า Twin Bullet กระสุนคู่ Evil Bullet กระสุนชั่วร้าย Black Soul วิญญาณสีดำ Flame of the Dead เปลวไฟแห่งความตาย Golden Knight อัศวินทองคำ Red Bullet กระสุนสีแดง Blast Engine เครื่องยนต์ระเบิด Psycho Knight คืนโรคจิต Atomic Angel นางฟ้าปรมาณูหรือเทวดาปรมาณู Mighty God พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตาม หลังจากนั้นให้กดปุ่มกระดิ่ง แล้วตั้งค่าการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ระบบแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า